ชุมชนของเราชุมชนของเรา ชุมชนของเราชุมชนของเรา วัดบ้านโรงเรียนวัดบ้านโรงเรียน เด็กๆลองดูเด็กๆลองดู จับคู่ภาพเหมือนจับคู่ภาพเหมือน พร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วไปเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ แต่เอ๊ะเราจะเล่นเกมอะไรนั้น เด็กๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมจับคู่ภาพเหมือนค่ะ เกมนี้มีวิธีการเล่นก็คือ เด็กๆจะต้องใช้สายตาในการสังเกตนะคะ ว่าภาพที่คุณครูให้มาเป็นภาพอะไร เด็กๆต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ นี่คือภาพวัด เด็กๆมาช่วยคุณครูหาภาพที่เหมือนกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่เหมือนกันคือภาพที่สอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ภาพโรงเรียน ภาพที่เหมือนกับภาพโรงเรียนคือภาพไหนนะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม จับเวลาค่ะ ภาพที่เหมือนกันคือภาพที่หนึ่ง เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สามเป็นภาพบ้าน เด็กๆมาช่วยครูหาภาพที่เหมือนกันนะคะ คือภาพไหนกันนะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ครูจะจับเวลาแล้วนะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่เหมือนคือภาพที่สาม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่จะเป็นภาพอะไรนะ ภาพนี้คือตลาด เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะว่าภาพที่เหมือนกับภาพตลาดจะเป็นภาพไหนนะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เอ๊ะ ภาพที่เหมือนกันภาพไหนนะ ครูจะจับเวลาแล้วนะคะ ภาพที่เหมือนคือภาพที่สอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ภาพโรงพยาบาล ภาพที่เหมือนกับภาพโรงพยาบาล ภาพไหนเอ่ย ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม จับเวลาค่ะ ภาพที่เหมือนกันคือภาพที่หนึ่ง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋สนุกไหมคะเด็กๆกับกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กๆพัฒนาการทางด้านสติปัญญาดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ฝึกทักษะการสังเกตนะคะ ว่าภาพที่คุณครูให้มาเหมือนกับภาพอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกับกิจกรรมสนุกๆในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ